สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซเป้ วันนี้ผมอยู่ที่ Toyota Empire สาขาบางบอน วันนี้ผมจะพามาชมเจ้า Revo ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป จะมาแนะนำว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจเลือกซื้อ อย่างแรกเลยนะครับในการเปลี่ยนแปลงที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะเป็น generation ที่สองครับ เป็น จี ดี Super Power ให้กำลังสูงสุดที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร สิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มี สาม อย่าง หนึ่ง เป็นหัวฉีด เป็นระบบ ไอ อาร์ สอง เคลือบแหวนรองลูกสูบที่ชื่อว่า Diamond Light สาม เปลี่ยนเทอร์โบลูกใหญ่ขึ้น แล้วก็เพิ่มตลับลูกปืนเข้าไปในแกนเทอร์โบนะครับ มาดู รอบตัวรถกันดีกว่าครับ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กเปลี่ยนเป็นลายใหม่ มาดูที่กระจังหน้า ครับ อ่ะเริ่มจากด้านบนนะครับ โคมไฟเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ เปลี่ยนโคมใหม่นะครับ ก็จะเป็น Light Guiding ครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้ จะวิ่งเป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะครับผมกระพริบอ่าอันนี้เป็นไฟ Daytime ไฟ Daytime จะเปลี่ยนมาเป็นเส้นอยู่ตรงนี้ครับ ไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในหลอดแก้วนี้นะครับผมเป็นไฟเขาเรียก bi-beam bi-beam เนี่ยก็คือไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกัน จะไม่แยกแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกจะอยู่ที่กันชนนะครับ เป็น แอล อี ดี ครับดวงเล็กๆ ตรงนี้ แต่ให้ความสว่าง กันชนดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ใหญ่ขึ้นสปอร์ตขึ้น มาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังมีอะไรเปลี่ยนบ้าง ข้างๆไม่มี ใช้ตัวถังเดิม มาดูไฟท้ายนี่ไฮไลท์เลยครับ ไฟท้ายสวยงามมาก สวยงามละครับ เพราะผมขายโตโยต้า <laughs> เป็นเส้นครับ เหมือนเลขสามนูนนะ กล้องกล้องเรากล้องลองซูมมาดูตรงนี้ครับ จะไม่ได้ไฟเหมือนเดิม อ่ะ นูนเหมือนเป็นสามมิติขึ้นมาเป็นเส้น สติกเกอร์ สติกเกอร์แบบใหม่ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่บีเป็นคนแนะนำ ไปชมกันครับ
แล้วเรามาต่อกันที่ช่วงล่างนะครับผม ตรงนี้เองก็จะเป็นแหนบถึง สาม ชั้นนะครับผม ซึ่งเป็นแบบ High Tensile Steel นะครับผม รับน้ำหนักได้ดี แล้วก็ให้ความนุ่มนวลกับตัวรถด้วยนะครับผม ตัวนี้เองโช้คอัพก็ใหญ่เหมือนเดิม ส่วนตัวถังเองก็เป็นระบบ จี โอ เอ ซึ่งรับแรงกระแทกได้สูงสุด รวมถึงระบบเบรกที่มี เอ บี เอส เข้ามาเรื่องของระบบการล็อก แล้วก็ระบบ อี บี ดี เรื่องของระบบกระจายแรงเบรกเข้ามาครับ
ถัดมานะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นระบบมาตรฐานที่ทาง Toyota ได้ใส่มาในทุกเกรดรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือระบบ T-Connect ระบบ T-Connect นี้ก็จะมี Find My Car เอาไว้เช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์นะครับ ได้ทุกที่ทุกเวลา มีระบบ Geofencing ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากขอบเขตที่คุณได้กำหนดไว้ แล้วก็มี Trip Track อันนี้จะเป็นระบบตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์เมื่อถูกโจรกรรม และยังมีระบบประสานงานการช่วยเหลือลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่คุณกดปุ่ม ที่มือถือหรือหน้าจอของรถ
สุดท้ายนะคะมาพบกับตัวแพ็กเกจรับประกันของ Hilux Revo ตัวใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับ ฟรีค่าแรงนะคะ เช็คระยะถึง หนึ่งแสน กิโลนะคะ เพิ่ม warranty เป็น ห้า ปีถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษเลยนะคะ เริ่มต้นที่ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ ถ้าลูกค้าหรือผู้ชมนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมกับตัว Hilux Revo นี้นะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันมาได้ค่ะ ที่ Toyota สามหกห้า นะคะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ วันนี้พวกเราลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ